ดีครับทุกคน
ทำไม ภาษาอีสาน
วันนี้เราจะมาทำอีหยังกันนี้
ได้ข่าวว่า
เราจะ
จบแค่
มา
ยัง
อะ ชู ชูปวดหัวจอ
แม่ คุณสวยเนี่ย
โอ้ย
อย่างดีเอาไว้มาฝากที่พ่อ
โอ้ยชอบ
ที่คุณนายแม่พูด
ไม่มีอะไรเลยนะ
ฉันจะไปฟังออกได้ยังไงเรียนก็ไม่เคยเรียนเมืองนอกเมืองนาก็ไม่เคยไปกับใครเขา ฟังไม่ออกค่ะ
แต่ก็แปลกนะครับขนาดฟังภาษา
เอ๊ะ
ออก
วันนี้เราจะมาทำอะไรก็ยังคิดไม่ออกเลยอ่ะ
ลีเนี่ย ตกลง
อันนี้ก็กำลังลงคลิปอยู่ แต่วันนี้เราจะไม่ได้ทำอันนี้กันนะครับ ไม่มีใครเห็นใช่ไหม
เราไปมั่วค่ะอีกอย่างหนึ่งก็มีคุณนิดาคอยแปลให้อยู่ด้วย ไม่พูด
แม่ เปิดฟังบอกดอกคุณอองลี่เอาพ่อของใส่ภาษาไทยอยู่เลย
โอ้ย เรื่องที่พี่สอนไว้ก็คงจะเป็น เรื่องความร้ายกาจ
แป๊บหนึ่งนะ น็อตจะ มาให้ทุกคนดูสิ่งที่น็อต พรสมบัติที่น็อตเก็บ นี่แหละครับ
ได้เลยครับ ขอบคุณครับ
แทนแทนแทนสุนัข ของเล่น เอา เอา ท้องน้อง น้องท้องเราต้องเอาลูกน้องออกมาก่อน
มักมือชกกันแบบนี้เลยเหรอ
นี่ ลูกน้องออกมาแล้ว แล้วเราก็จะ เอาอวัยวะ เอ้ยไม่ใช่ เอาลูกน้องกลับใส่ที่เดิมแล้วเรา ก็แบบ อะไรลูกน้องยังไม่เติบโต ต้อง แงะ แงะ ลูกน้องเป็นอะไรหรือเปล่า
คนที่จะมาช่วยงาน
น้องเป็นอะไรหรือเปล่า
อยากจอยงานในไอแน่จริงๆผมคิดว่านัดเขาไปเจอคุณสวยที่ไทยนะแต่ใจคุณเห็นงานฝีมือเขาก่อนก็เลยพาคุณไปเจอเขา
ฮะ
ดีเลยค่ะ
เอ๊
นี่
อะ เอ๊ะ เอา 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 อืมอืมอืม เอ้ย นี่ นี่คือหน้าน้อง แม่ ทุกคนอาจจะคิดว่าเรา ใช้อะไรอยู่นะครับ เราใช้เยอะ ตอนแรก วันนี้ พรุ่งนี้เราจะ ไป เที่ยวไม่ใช่พรุ่งนี้เราจะไปซื้อรองเท้ากัน
บะหมี่ไหม
นี่
โจร
ไปเลย
หายโลก ปล้นดักขับหายกันกลางวัน
ต้องเก็บของก่อน
พวกมันบ่ได้มานักโทษ
แมงมุม แมงมุมเอ้ยอย่ามา อย่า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  ว้าว ว้าวว้าว ทุกคนเคยเลื่อนคลิปแล้วเจอช่องยอดไหม ก็นี่ไงน้ำ ทุกคนรู้ไหม ว่าเด็กอย่างเราไม่ใช่มีแค่เด็กที่ไม่แข็งแรง แต่บ้านเรามีเด็ก นี่
อ้ายมาที่หยังน่ะ
ผ่านมากี่ปีแล้วยังมาเปลี่ยนเลยเหรอ ปล่อยเถอะ คนที่จะเจ็บตัวเพราะอ้ายอ่ะบ่แม่นผมกับมือนี้แน่ๆ คนต่อไปก็คือคุณสวย
ไม่มีอะไรครับ
เหมือนที่เคยเกิดขึ้น
วันนี้เรามี
คุณแต่ทำเหมือนกันกลับไปทำแผลก่อน คุณ
ของเล่นมายากลที่ทำเอง